ใช่ก็เลยมากลัวการมีการเคลื่อนไหวก็เลยให้มาเฝ้าถึงเขาจะเคลื่อนไหวพวกพี่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกพวกพี่ก็แค่ว่า เออ ถ่ายรูปให้นายดูว่าเขามามีการเคลื่อนไหวนะ
อันนี้คือเฝ้ามาตั้งแต่ประมาณช่วงไหนต้นเดือนมิถุนา
ก็ช่วง ปล่อยโควิด
ครับ
เฟส 2นะมั้งพี่ก็เริ่ม ได้รับคำสั่งมาให้มีการ วางจุด นะพี่ก็ทำได้ตามกรอบที่กฎหมายกำหนดแล้วเนาะ
ก็
คือว่าถ้าเขาจะชุมนุมก็จะห้ามเขาก็ไม่ได้ รู้ว่าการชุมนุมของเขาอ่ะต้องอยู่ในเงื่อนไขของพรก.คือว่าห่างกันเมตรนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ผ้าปิดปาก เพราะว่ามันอยู่ในกฎหมายควบคุมโรคอยู่เพราะว่าเรายกเลิกเคอร์ฟิวไปแล้ว
ถ้าสมมติว่ามันมีการชุมนุมเกิดขึ้นในข้อกังวลของ ทางตำรวจนี่คือตัวพรกฉุกเฉินอย่างเดียวหรือว่ามีตัวอื่นด้วย
ตราบใดคือว่าตามสิทธิ์ที่ว่า ผู้ชุมนุมอ่ะตามกฎหมายที่กำหนดก็คือว่ามีการแจ้งก่อนมีเวลาล็อก ตามที่เขา เสนอไปเนี่ย พี่ก็ทำอะไรไม่ได้นะพวกพี่ก็คล้ายๆว่าเหมือนมาอำนวยความสะดวกให้แล้วก็ถ่ายรูปให้ผู้บังคับบัญชารู้ว่านี่นะ เขามีการชุมนุมนะตามที่เขากรอบที่เขากำหนดตัวเองไว้แค่นี้แค่นี้แค่นี้ ครับ ส่วนใหญ่ก็คล้ายๆว่าเหมือนคอยมาระงับเหตุว่า มีอาจจะมีฝ่ายตรงข้ามเข้ามา
ครับ
มาก่อกวนหรือว่ามายกพวกตีกันอะไรเงี้ยพวกพี่ก็จะระงับเหตุทันอะไรเงี้ย
อ๋อ ช่วงเวลาปฏิบัติการนี่มันประมาณตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงในการเฝ้า ตรงจุดต่างๆ24
24 ชั่วโมง
ชั่วโมงเลย
ของพวกพี่ก็จะมีการหมุนเวียนกันมานะครับไม่ใช่ว่าพี่จะนั่งเฝ้าคนเดียวพี่
อ๋อมันเป็นกะ
ไม่ใช่หุ่นยนต์พี่พูดตรงๆครับ
ก็เป็นกะไปแล้วกะหนึ่งคนประมาณกี่ชั่วโมงได้ครับ
ชุดละ2 ชั่วโมงหรือตอนนี้ถ้ามันเยอะก็เหลือชั่วโมงอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แล้วแต่
เราจะเดือดร้อน
ไม่ผมเก็บภาพเป็นความทรงจำไว้เพราะมีข่าวการทุบอะไรพวกนี้ผมก็เลย
มันเกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวกับมูลค่าด้านจิตใจของผู้เคลื่อนไหวทางการเมือง
แต่ว่าเรายืนยันว่ามันถ่ายไม่ได้
มันถ่ายได้แต่ว่าเราจะไปลงอะไรล่ะข้อมูล
ลงโซเชียลปกติ
ไม่รู้ โซเชียลไม่รู้ว่าเกิดมีปัญหาอะไรการให้ข้อมูลก็ไปหาผู้กำกับเลยขออนุญาตครับผมจะมาทำข่าวอันนี้เพื่อทำหนังสือแจ้งมาเลย แล้วขอเป็นทางการแล้วเอาตำรวจมา cover มา
ได้
แล้วแต่